สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอหัวข้อการประกันระยะเวลาในการจัดซื้อจัดจ้าง หลังจากได้รับใบเสนอความต้องการซื้อทุกประเภทนะคะ นำเสนอโดยงานจัดหาพัสดุฝ่ายบริหารแผนและการคลัง ดิฉัน นางชวีวรรณอ่อนทองหลาง และคุณสิริพรจันหอมนะคะ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติของเรานะคะ มีการให้บริการผู้ป่วยนอก เฉลี่ยวันละ สามพัน ถึง สี่พัน คน ผู้ป่วยใน เจ็ดร้อยห้าสิบห้า เตียงนะคะ และมีผู้ป่วยฉุกเฉินคิดเป็นอัตราการครองเตียงเฉลี่ย หกสิบเจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้การจัดซื้อจัดจ้างในปัจจุบันมีการดำเนินการค่อนข้างล่าช้า เนื่องจากเราพบปัญหาว่ามีพัสดุไม่เพียงพอกับความต้องการใช้ สาเหตุเกิดจากไม่ได้วางแผนหรือคาดการไว้ล่วงหน้า ซึ่งข้อมูลก่อนการดำเนินการโครงการใช้ระยะเวลาทั้งหมด สามสิบ วันนะคะในการจัดซื้อจัดจ้าง เราจึงนำหลักการ Lean และหลัก แปด ประการ Waste Downtime นะคะ มาเป็นเครื่องมือในการค้นหาความสูญเสียที่เกิดขึ้น ในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง และ หลังจากการปรับปรุงกระบวนการตามโครงการใช้ระยะเวลาเฉลี่ยทั้งหมดคิดเป็นประมาณ ยี่สิบสอง วันค่ะ ในบทบาทงานจัดหาพัสดุนะคะ เราก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง พัสดุทุกประเภทยกเว้นยาสำหรับสนับสนุนการปฏิบัติงานทุกหน่วยงานภายในโรงพยาบาลของเรานะคะ การเรียนรู้ความต้องการและความคาดหวังของลูกค้า ลูกค้าของเราก็คือหน่วยงานภายในโรงพยาบาล ซึ่งความคาดหวังของลูกค้าของเราก็คือ หนึ่ง รับพัสดุได้ทันต่อความต้องการใช้ สอง รับพัสดุตรงตามรายละเอียดคุณลักษณะที่กำหนด สาม ส่งพัสดุณสถานที่ที่กำหนด สี่ มีการจัดซื้อพัสดุจากแหล่งผู้ค้าที่เชื่อถือได้ ซึ่งกระบวนการกระบวนการและวิธีปฏิบัติในอดีต ของเราเราจะใช้เวลาการจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมด สามสิบ วันนะคะ เริ่มตั้งแต่รับ พี อาร์ ขอรหัสกรณีไม่มี ไม่มีไม่มีรหัส แล้วก็ขอใบเสนอราคา แล้วก็จัดทำ พี โอ แล้วมีการตรวจรับ เดิมเนี่ยเราจะใช้ สามสิบ วัน การวิเคราะห์ปัญหาในกระบวนการการทำงานของเรานะคะ ที่ทำให้หน่วยงานรับพัสดุล่าช้าก็คือ ในด้านที่หนึ่ง ด้านที่หนึ่งก็คือขั้นตอนการทำงาน ในขั้นตอนการทำงานเนี่ยก็จะพบว่า พี อาร์ ยังไม่มีใบเสนอราคานะคะ แล้วก็ พี อาร์ ยังไม่มีรหัสพัสดุ ในด้านที่สอง ส่วนในด้านที่สองก็เป็นขั้นตอนการทำงาน ขั้นตอนการทำงานก็จะพบว่ามีการกำหนดเวลาการส่งของนานเกินไป โดยเริ่มตั้งแต่ เจ็ด วันถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ วันนะคะ ส่วนในด้านที่สาม ในด้านที่สามนี่ก็จะพูดถึงบุคลากร บุคลากรก็คือคณะกรรมการใช้เวลาการตรวจนับนานเกินไปค่ะ ส่วนในด้านที่สี่ ในด้านที่สี่คือทรัพยากร ในด้านทรัพยากรก็เราก็จะพบว่ามีการกำหนดความต้องการไม่ชัดเจน แล้วก็เอกสารมีการส่งคืนและแก้ไข สุดท้ายหัวหน้ายังไม่ได้ลงนามค่ะ ทีนี้กระบวนการกระบวนการต่อไปที่เรานำมาพัฒนาก็คือเราเรานำเอ่อ พี ดี เอส เอ มาใช้ในการพัฒนาเอ่อโดยเริ่มจาก โดยเริ่มจากเอ่อ P นะคะ P ก็คือเราได้กำหนดเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่เราจะต้องเอ่อการพัฒนา แล้วก็มีการจัดทำแผนในการปฏิบัติงานจริงในขั้นตอนใหม่ ไปก็คือ D นะคะ D ก็คือการการดำเนินการตามแผนและกระบวนการที่กำหนดไว้ แล้วก็มีการเก็บข้อมูล แล้วก็ปัญหาที่ที่เกิดขึ้น ต่อไปเป็น S นะคะ S ก็คือการประเมินผลจากข้อมูลที่ได้ แล้วก็การเปรียบเทียบขั้นตอนก่อนและหลังการทำโครงการค่ะ ส่วน A นะคะ A ก็คือการสรุปผล การตัดสินใจเลือกในการปฏิบัติการตามกระบวนการใหม่ แล้วก็ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
ค่ะสำหรับในกระบวนการและวิธีการปฏิบัติงานในอดีตที่เราจะมาทำการวิเคราะห์กัน เราใช้เครื่องมือนำหลัก Waste Downtime แปด ประการมาช่วยในการค้นหาความสูญเสียที่เกิดขึ้นในกระบวนการนะคะ Waste Downtime แปด ประการนี้เราหยิบยกขึ้นมา สี่ ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือจะเป็น D D คือ Defect นั่นหมายถึงงานที่ต้องแก้ไขที่ทำให้เกิดความสูญเสียที่เกิดจากการส่งเอกสารคืนหน่วยงานเพื่อแก้ไขนะคะ ตัวที่สองก็จะเป็น W W คือ Waste คือการรอคอย ความสูญเสียที่เกิดจากการรอคอยนี้ก็คือรอคอยในด้านใบการขอใบเสนอราคา การส่งสินค้านะคะ ส่วนตัวที่สาม ตัวที่สามนี่จะเป็น M เป็น motion เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็น เราพบความสูญเสียที่เกิดจากการส่งเอกสารให้คณะกรรมการลงนามที่อยู่ต่างหน่วยงานกันนะคะ ซึ่งเป็นการสูญเสียที่ส่งเอกสารไปมาหลายรอบนะคะ ตัวที่สี่นะคะ ตัวที่สี่ก็คือ X เป็น extra ก็คือความสูญเสียที่เกิดจากกระบวนการทำงานที่มีมากเกินไปนะคะ ค่ะหลังจากที่เราพบความสูญเสียที่เกิดขึ้น เราได้หาวิธีการลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นในขั้นตอนของการทำงาน โดยหลัก พี ดี เอส เอ นะคะ ที่จะนำมาช่วยในการปรับปรุงกระบวนการตามที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ จึงได้กระบวนการที่สามารถลดระยะเวลาลงได้ ดังภาพที่ปรากฏนี้นะคะ หลังจากที่เราปรับปรุงแล้วก็ค้นหาสาเหตุมาเราสามารถลดกระบวนการทำงานได้จาก สามสิบ วัน เหลือ ยี่สิบสอง วันนะคะ นับตั้งแต่วันที่รับใบ พี อาร์ จนถึงตรวจรับพัสดุค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลการวัดและวิเคราะห์คุณภาพผลการทำงานและประโยชน์ที่ได้รับนะคะ จะเห็นได้ว่าหลังการปรับปรุงมีพัสดุเพียงพอต่อการใช้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราสามารถวัดได้จากจำนวนการแจ้งอุบัติการณ์จากหน่วยงานภายในโรงพยาบาลนะคะ ในหัวข้อที่หน่วยงานมีพัสดุไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ ในตัวที่สอง เราสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้เราก็จะวัดได้จากการที่เราไม่มีการขออนุมัติเงินงบประมาณเพิ่มเติมในระหว่างปีนะคะ ส่วนในตัวที่สามนั้นเนี่ย หลังการปรับปรุงแล้วจะเห็นได้ว่าเราส่งมอบพัสดุได้ตามระยะเวลาที่กำหนดได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเราสามารถวัดได้จากอัตราการแจ้งปรับและการขอขยายเวลาที่มีอัตราลดลงค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อเรื่องปัญหาอุปสรรคและแนวทางในการแก้ไขนะคะ เราพบว่า ปัญหาที่เราพบในระหว่างกระบวนการที่เราดำเนินการศึกษาอยู่นี้เนี่ย ระหว่างหน่วยงานเนี่ยขาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน หรือว่ามีการสื่อสารกันน้อยมากนะคะ ในข้อที่สอง กรรมการไม่สามารถมาตรวจรับพร้อมกันได้นะคะ เนื่องจากติดภารกิจลาราชการหรือว่าอยู่ต่างหน่วยงานกันนะคะ ส่วนประเด็นที่สาม ความไม่ยินยอมในการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการนะคะ อันนี้ก็สาเหตุนี้ก็เนื่องมาจากเราแต่งตั้งกรรมการโดยที่ไม่ได้แจ้งเจ้าตัวก่อนจึงไม่ให้ความยินยอมนะคะ ส่วนประเด็นสุดท้ายค่ะ ประเด็นนี้ก็คือจะเป็นปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ก็คือผู้ขายจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้แทนหรือผู้ประสานงานค่อนข้างจะบ่อยนะคะ ทำให้การติดต่อประสานงานนั้นเนี่ยไม่ต่อเนื่องแล้วก็หรือขาดการติดต่อไปเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นปัญหาและอุปสรรคและแนวทางการแนวทางการแก้ไขที่มีเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ก็คือ เราสามารถให้คำแนะนำหน่วยงานได้นะคะ โดยการจัดโครงการ เค เอ็ม นะคะ ซึ่งเราจัดกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะ ประเด็นที่สองค่ะ ก็คือเรามีการเพิ่มช่องทางการติดต่อสื่อสารนะคะ ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นในการใช้เทคโนโลยีในยุคปัจจุบันให้ได้มากที่สุด เลือกช่องทางที่สื่อสารกันได้รวดเร็วและมีการตอบสนองกันได้รวดเร็วที่สุดนะคะ อย่างเช่นทาง ไอ ดี ไลน์ ทางอีเมลนะคะ ประเด็นถัดมาค่ะ เราจัดทำประมาณการใช้พัสดุทั้งปีนะคะ เพื่อให้สามารถมีพัสดุเพียงพอต่อการใช้นะคะ ซึ่งจะลดระยะเวลาในการขอใบเสนอราคา ลดระยะเวลาในการส่งของ ซึ่งจะสามารถดำเนินการได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ประเด็นถัดไปนะคะ ก็คือเราจะนัดกรรมการมาพร้อมๆกันในวันที่ตรวจรับพัสดุนะคะ และประเด็นสุดท้ายค่ะ เราจะมีการเสนอให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับพัสดุที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในหน่วยงานเดียวกันนะคะ ซึ่งก็จะสามารถดำเนินการได้สะดวกและพร้อมกันค่ะ ต่อไปนะคะคือความท้าทายค่ะ ความท้าทายหรือสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำในอนาคตนะคะ เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะจัดทำแบบรายงานการจัดซื้อแบบเร่งด่วนนะคะ โดยแบบรายงานการจัดซื้อเร่งด่วนนี้จะประกอบไปด้วยการกำหนดคำให้ส่งคำขอซื้อพร้อมการลงนามตรวจรับพัสดุมาในคราวเดียวกันนะคะ และสองนะคะ เราบันทึกข้อมูลสั่งซื้อในคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลก็คือระบบ อี เอ เอฟ ไอ เอส โดยที่ไม่ต้องสั่งพิมพ์แบบฟอร์มใบสั่งซื้อเลยนะคะ สามค่ะ เราก็เสนอขออนุมัติตามสายการบังคับบัญชา ขั้นตอนที่สี่ค่ะ เรากำหนดให้ผู้ค้าให้วางบิลเลยภายในเจ็ดวันนะคะ นับจากวันที่เราแจ้งนะคะ ห้าค่ะ บันทึกรายงานผลการตรวจรับในระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลเช่นกันนะคะ ก็คือในระบบ อี เอ เอฟ ไอ เอส บันทึกแล้วเราก็จะไม่มีการสั่งพิมพ์ในแบบฟอร์มรายงานผลการตรวจรับนะคะ อันนี้ก็จะใช้ระยะเวลาในการดำเนินการเพียงแค่หนึ่งวันนะคะ แล้วก็เราส่งเบิกจ่ายได้เลยภายในหนึ่งวันนะคะ หลังจากที่เราตรวจรับพัสดุแล้วค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จและความยั่งยืนนะคะ ในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมดเนี่ย เราสามารถควบคุมระยะเวลาในการจัดซื้อจัดจ้างได้นะคะ และหน่วยงานภายในโรงพยาบาลสามารถติดตามสถานะของเอกสารได้ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนนะคะ และสุดท้ายเราได้มีการป้องกันเอกสารสูญหายที่ได้จากการลดขั้นตอนในการส่งเอกสารไปมาค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ ให้โอกาสเรามานำเสนอโครงการดีๆนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ และหน่วยงานอื่นๆสามารถนำไปเป็นตัวอย่างหรือว่าประยุกต์ใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ